สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
สวัสดีเจ้า
นั่นแหละวันนี้ปาน้องล่ามาแอวบ้านสวนลุงขี้เมานะครับล่าหันกอมูนี่เตรียมเนี่ยที่จะแปลงนี่นะครับนี่มีหินมีทรายนะครับ เตรียมไว้ จะแปลงห้องน้ำนี่เวลามาทำคลิปทำอย่างกันแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วก็ตอนนี้เป็นโรงครัวนะล่า
เจ้า ไปไปดูโรงครัวกัน
โรงครัวกันเนาะที่แยกกินทำกับข้าวนะครับโรงครัวนี่กำลังทำใหม่ ไว้ให้น้องล่าเออน้องล่านี่เนี่ยอันนี้ที่วางเตาแก๊ส
ที่วางเตาแก๊ส
เออเตาแก๊สล่าว่าดีก่อนวางเตาแก๊ส มาไป
แล้วแล้วว่าซื้อกินให้ง่ายเหรอกะเขย
ฮะ
ซื้อกินให้ง่ายเหรอกะ
โอ้ซื้อกินง่ายอะมั้ง
<laughs>
ถ้ายังมันจะอีทมั้ง
อ๋อ นี่เตาแก๊สเนาะ
วางเตาแก๊สนี่
เจ้า
อันนี้ซิ่งน้ำ
สิงน้ำแล้วอันนี้ล้างถ้วยนี่เนาะ
ครับ ล้างถ้วยนี่แล้วก็มีจานวางถ้วยนี่
อ๋อหม้อไหตะไลปากกับนี่เนาะเจ้า
หม้อแห้ง ง่าย แล้วก็ตู้กับข้าวไว้ในนี่ เนาะ
อ๋อ
ตู้กับข้าวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วตรงนี้ตรงนี้เราก็จะเอาตั้งโต๊ะไว้นี่
เจ้า เจ้า
อันนี้ลาไว้อย่างอ๋อ
ลากก็ขึ้นหมอออกมาไว้อย่างเอาไว้นั่งก้าเขย
เอาไว้นั่ง อันนี้คือไว้ลาจีนนะ
อ๋อ
เราก็จะมีเก้าอี้น้อยอยู่นี่ก๊อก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 ตำตำพริก
อ๋อ อ๋อ
ตำโคกถ้าไว้นี่มันจะแตกนะครับ เพราะโคกมันรุนแรงนะเวลาตำปุ๊บปุ๊บมันหนักมันจะแตก
เจ้า อันนี้ห้องนี่แปลงหื้อปีโดยเฉพาะเลย
แต่ให้ล่า
<laughs>
แต่ให้ปี้ด้วยล่าด้วยนะครับเนาะล่าซ้ำไปยากกินเนี่ยเหมาะอยากล่าว่าเตาแก๊สเสียเวลา
เจ้า อืม
สั่งดีกว่าเนาะได้เขาถึงมาส่งนี่เอง
แม่นเจ้า
นะครับวันนี้มารีวิวบ้านสวนลุงขี้เมาเอาน้องล่ามาแอลนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไปพอตั้งนอกนะครับเนาะครับส่วนส่วนล่าเออส่วนเคยส่วนเคยนะครับปลูกไว้หลายอย่างนะล่ะ
เจ้า
ดอกหัวยุ่งหัวยี
มีตึงผักไม้ไส้เครือ มีผลมงผลไม้เนาะ
ครับเอ๊ะผลไม้นี่หน่วยมันอย่างไรฮะ
เจ้า <laughs> เนื้อบนมน
<laughs> ทางผล
มีขนหน่อย
<laughs> ผลไม้ผลไม้นี่ละ
เหมือนเงาะเงาะ
ละ เหมือนเงาะ
เจ้า
อันนี้คือต้นทุเรียนนะเนี่ยละ
ไหน
นี่ครับล่าต้นทุเรียนนี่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 
เนี่ยนะเขย
แม่น
อ๋อ แล้วเมื่อใดปีใดมันจะได้กินนะเขย
ฮะแล้ว
ฮะ
เมื่อใดจะได้กินนี่
เมื่อใดน่าจะได้กินแล้วว่ะ ซื้อ ซื้อไทยกินได้กินเวยเหลือ
โอ้อะไรหมอซื้อกินไหมหมอ
เจ้า เจ้า
ขนาดโฮงครัวยังบ่ยอมเนี่ยมาหันต้นทุเรียนก็ว่าเมื่อใดจะได้กินซื้อกินเอาดีกว่า
มันน้อยลงไป
พูดในกะละ
ถ้า ฮะ
ลูกลูกล่าไปจะได้กิน
ว้าย กล้วยนี่ได้กินละ
อ๋อ
ไก่ได้กินแล้วบะซุกก็ได้กินแล้ว
อันนี้คือปีเนาะ
ปีเจ้า
นี่โอ้ใหญ่แต่ใหญ่ว่าละ
ปุ้น
โอ
โอ้ย
้
ปุกลูกปักลัก
ปุกลุกปักลักมวยตุ้มลุ่มตำล่ำอุดปุดอัดปัด
เออตุ้ยดีขนาดแต่
ดอก ตุ้ยดีแต่ละแต่
เจ้า นี่มีบักเขือแจ้
อ่ะ ไหนละไล่มาอย่างก็มีอย่างก็
บักเขือแจ้มาอ่ะ
อ๋อบะเขือครับ
บักเขือแจ้บักแจ้มะบักแจ้มะเขือเปราะนะมันก็มันคนละอย่างกัน
ไม่ใช่มันคือมะเขือแจ้ใช่
เจ้า อันนี้เอาเอาไว้ใส่ก็เคยน้ำพริกกะปิก่อน
อืม น้ำพริกกะปิได้อ่าซ่ากะลำ
เจ้า
ซ่ากะลำ
อันนี้กินได้ละ
อ่ะ กินได้
แต่ทุเรียนนี่ตัดไปก่อน
ทุเรียนยังมันต้องรอลูกล่า
อ่าบะเขือกินได้
ครับ
กล้วยกินได้บะกล้วยเตดกินได้เจ้า
ครับอันนี้อันนี้ต้นมังคุดน่ะละเอ้ยไปใจอย่างก็
ฮะ เงาะอ๋อ
ละมุด <laughs> เงาะละมุด
ละมุด
ละมุดใช่
ประมาณสองปีถึงจะได้กินแล้วสองปี
อ่าได้กินละ โคตรเอาละเอ้ย ต้องพูดนี่อันที่เขาออกกับหลับแต่เจ้านะมันกำลังดอกอยู่
อะหยังอ่ะ
วักบริไหม
อ๋อบะลิดไหม
แม่น
จ้ะ
ครับ น้องละอดเอาแหมมาเมินนะต้นนี้มันจะโหมละโหมต้นทุเรียนนะเดี๋ยว
อืมแถมสักสองสามปี
สองสามปีมีปุ้นแหมต้นหนึ่งบุ่มอยู่ปาโคบุ
อืมจ้ะ อันนี้พันธุ์ไหนอ่ะ
พัน หมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทองนะครับแล้วก็บนเฮือนก็หมอนทองก้น
ว้ายอันนี้อย่างก็
<laughs> อันนี้ต้นมะขามป้อมยังมาหน่วยตัว
อันนี้หยอดมานี่เฮาไปพัดใส่ไอ้เห็ดถอบได้ไหมเจ้าบ่บ่ใช่ได้บ่ได้กะ
เออบ่ได้บ่ได้บ่บ่เคยมีไผเอาไปกิน
อืม
มันเหมือนเนาะ
เจ้า
อ๋อ นี่ทางเทศก็จะเป็นวิวต้นมะม่วงนะล่ะ อันนั้นก็เป็นต้นมะม่วง
มีต้นมะม่วง
ละหางนกหางหนูมีหันอยู่ก็
ไอ้
<laughs> หางนกหางหนูอ่ะ
บ่มีละ
มีหันอยู่
มีอยู่กะ
หางหนู
เฮ้ย
นั่น โอ้ใหญ่เหลือเก่าก็ละ
เฮ้ย
ใหญ่แล้วฮะ
เฮ้ยบ่เอาเด้อละขัว
<laughs> หางล่าวางอย่างก็มันเนี่ย
หางหนู
หางหนูอ่า
หนูกะ
อ่าไอ้ไอ้
ปากบืดพื้อลือ
ไอ้เบิร์ดว่าอย่างก็
หางอย่างก็
หางตุ๊กโต
ตกโต
อ๋อหางตุ๊กโต นี่อันนี้สวนลุงขี้เมาวิวดอยล่าล่ามันให้เหมือนกัน นี่คือวิวดอยวิวดอยนะครับ พูดที่เฮาไปพูดแต่เจ้าองค์นาหน้าปงปุ่ม ที่หันหลังคาพูด นี่วิวดอย
บรรยากาศดีเย็นสบาย
ครับ เย็นสบายนะ
ลมโกรก
ลมโกรกนะครับวันนี้น้องแรกสดชื่นมาก แล้วก็อันนี้คือต้นมะนุนนี่ละ
ต้นมะหนุน
มะนุนนี่ปีหน้าได้กี่หน่วยละ
บะกล้วยมีก็เจ้า
นี่เหรอ
หันล่ะหลังหันหนอ
นี่นี่ โอ้หน่วยละละหน่วยละน้อยอยู่ มันได้กินละ นี่ หน่วยปอกล็อกแป๊กแรกหันละ วันนี้ก็มารีวิวสวนแอลกันไปกับน้องล่านะครับ พี่ไปสัมมนา <laughs> ยังมาเถอะมานั่น
ลวดฟ้อนบุละปี
รถป้อนพุ่นละเป็นจังป้อนละ นี่ต้นทุเรียนก็รอถ้าล่ามีลูกนะ อย่างเจ็ดลูกได้เจ็ดแปดขวบก็ได้กินละ
ปีหน้าได้กินเนาะ
<laughs> เนาะ อดเอาซื้อกินดีกว่าเนาะอย่างล่าว่าเนาะ
เจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเดี๋ยวปากันคลิปตลกคลิปคลายเครียดหลายๆหลักหลายแนวคลิปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า